สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาดูรถมือสองนะประจำเดือนมีนาคมนะครับนะ ก็วันนี้จะมารีวิวคร่าวๆก่อนนะครับนะก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจ อยากจะดูแบบเต็มๆนะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็นเฉพาะคันให้นะอันนี้ก็ดูคร่าวๆก่อนนะ ก็เราจะมาเจอกันทุกวันนะครับเวลา 18:30 น.นะเวลาดีๆแบบนี้ก็เจอกันทุกวันนะครับนะก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มซื้อขายกลุ่มไลน์แบบนี้นะ ก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปดูรถกันเลยดีกว่าไปครับ นี่ครับก็เดี๋ยวจะคร่าวๆก่อนนะว่าแต่ละคันราคาเท่าไหร่บ้างนะและมีรุ่นไหนบ้างนะเอานะก็ จะเป็นการรีวิวประจำเดือนนะครับของมีนาคมนะราคาเขาเปิดไว้ที่ 49,000 นะครับถ้าอยากจะดูรีวิวเป็นแบบเต็มๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้คันนี้ 49,000 นะครับนะแล้วก็คันนี้อีซูนะครับคันนี้ tfr คันนี้ คันนี้เขาเปิดไว้ที่ 55,000 นะนี่นะครับภาษี2565นะคันนี้เป็นกระบะแคปนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจใต้คลิปวิดีโอให้กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะถ้าอยากจะดูรีวิวก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะคันนี้ 55,000 นะครับ ต่อมาก็ คันนี้ครับเป็นมังกรนะคันนี้ อีซูมังกรนะครับปี57นะคันนี้อยู่ที่ 65,000 นะเป็นกระบะหัวเดี่ยวนะคันนี้นะ เป็นกระบะหัวเดี่ยวนะคันนี้ 65,000 นะคันนี้นะครับนะก็ภาษี2565นะ เป็นสีขาวนะครับ ถ้าอยากจะดูรีวิวเต็มๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะครับก็จะมารีวิวให้เนาะต่อมาครับเป็น ไมตี้นะครับคันนี้ไมตี้หัวเดี่ยวนะคันนี้ราคา 65,000 นะคันนี้นะครับนะ นี่นะ 65,000 เป็นปี33นะ ไมตี้เอ็กคันนี้หัวเดี่ยวนะครับ ถ้าอยากจะดูรีวิวเต็มๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะ ต่อมาครับเป็น วีออสนะรถเก๋งคันนี้นะเป็น2008นะคันนี้ขายที่ 180,000 นะ 180,000 นะคันนี้ถ้าอยากจะดูรีวิวก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะคันนี้เป็นปี2008นะขาย 180,000 นะคันนี้นะครับ ต่อมาครับคันนี้เป็น ไมตี้พัทคันนี้เป็นกระบะแคปนะคันนี้พวงมาลัย power ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆคันนี้เป็นปี2539นะอยู่ที่ 75,000 นะ ครับ 75,000 ภาษี2565นะครับ เป็นกระบะแคปนะคันนี้ป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนี่นะ ต่อมาเป็นนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับคันนี้ เป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกันครับบล2999นะครับนี่นะ เป็น นิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงจอโค้งนะครับ คันนี้พวงมาลัย power นะแอร์เย็นด้วยนะครับคันนี้ ภาษีเต็มนะครับ2565เขาเปิดราคาไปที่ 95,000นะคันนี้เป็นปี41นะ2541นะครับนะ95,000นะคันนี้นะ นิสสันวิเวียนฝาแดงกระบะแคปนะคันนี้ ต่อมาครับคันนี้ไฮลักซ์ไมตี้นะคันนี้กระบะแคปเหมือนกันนะครับคันนี้พวงมาลัย power แอร์เย็นนะคันนี้ เป็น มีจมูกด้วย เป็นป้ายสระบุรีนะครับบน2587นะ ถ้าใครอยากจะดูรีวิวเต็มๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะ คันนี้เป็นรถปี 2540 นะ ราคา 85,000นะ ครับราคา 85,000นะครับ เป็นไฮลักซ์ไมตี้คันนี้นะ ต่อมาครับ ก็เป็นนี้ 35,000นะ เป็นรถเก๋งนะครับ นี่นะ เป็นรถเก๋งนะครับ ปี 2536 นะคันนี้ ภาษีเต็มนะ 2566 นะนี่นะครับ เพิ่งต่อมานะ วันที่ 19 มกราคม 2566 คันนี้ 35,000นะครับ ก็เป็นป้ายจังหวัด เพชรบูรณ์นะกก2736 นะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับใครถ้าอยากจะดูคันไหนเต็มๆ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเครื่องยนต์ รีวิวตัวถัง รีวิวการขับขี่คัสซีต่างๆ นะ ก็จะมารีวิวให้นะ ยังไงคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคันอื่นก่อนยังไง กดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะ เพื่อไม่ให้พลาดเนาะ กดติดตามไว้ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ